ช่วงมุสลิมทัวร์ สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มัสยิดบ้านพลีใต้เป็นมัสยิดที่เก่าแก่ ปัจจุบันได้มีการจัดตั้งศูนย์เด็กเล็กขึ้นมาหนึ่งหลัง ได้จัดตั้งโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามในวันเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาหนึ่งหลัง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้จัดตั้งชมรมอิหม่ามคอเตบ บิลาน ในเขตอำเภอนาทวี เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีและให้ความช่วยเหลือระหว่างมัสยิดในเขตอำเภอนาทวี และนอกจากนั้นได้จัดตั้งกองทุนซะกาตของมัสยิดและกองทุนต่างๆ เพื่อช่วยเหลือดูแลพี่น้องที่มีความจำเป็นในพื้นที่ให้ได้รับความสะดวกมากขึ้น และมัสยิดแห่งนี้ยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของสถาบันการศึกษาต่างๆที่ผ่านมา
มัสยิดบ้านพลีใต้ก็เริ่มก่อตั้งมาประมาณ สองพันห้าร้อย หก นะครับ ก็หลายปีมาแล้วนะครับณวันนี้ทางมัสยิดบ้านพลีใต้ ในการบริหารจัดการ ในเรื่องของหลักธรรมคำสอนของอิสลาม แล้วก็ มีรูปแบบเจริญรอยตามของท่านศาสดานบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งแรกที่ผมต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารมัสยิดนะครับ มัสยิด กับสถาบันการเงินต้องคู่กันสิ่งแรกที่เราบริหารก็คือหนึ่งจัดตั้งกองทุนออมทรัพย์ขึ้นมาในหมู่บ้านของเราปรากฏว่ามีสมาชิกประมาณสามร้อยคน นะครับนี่คือสมาชิกของ กองทุนกลุ่มออมทรัพย์นี่แหละครับ นะครับและกลุ่มออมทรัพย์เราสามารถจะบริหารจัดการได้ ไม่ว่าจัดการในเรื่องของอามารออิมารอมัสยิด แล้วก็อิมารออัดดินมัสยิดคือแผ่นดินของมัสยิดด้วยนะครับ เราจะสร้างขึ้นมาไม่ใช่เฉพาะว่ามัสยิดอย่างเดียวนะครับเราขยายไปไปจัดซื้อที่ดินประมาณสิบกว่าไร่แล้วก็จัดสร้างอาคารขึ้นมานะครับอาคารโรงเรียนโรงเรียนประถมบ้างตอนนี้ก็กำลังจัดสร้างมัธยมขึ้นมาอีกเราก็ไม่ได้เอาเงินที่ไหนครับก็คือจากกลุ่มออมทรัพย์ของเราเนี่ยแหละครับ ดังนั้น เงินกลุ่มออมทรัพย์ของเราสามารถจะให้สมาชิกกู้ยืมได้ไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ ณวันนี้กองทุน กลุ่มออมทรัพย์ของเราก็มีเงินอยู่ประมาณเกือบยี่สิบกว่าล้านนะครับ แล้วก็ไม่มีมัสยิดที่ไหนหรอกครับที่จะสามารถจะเงินส่วนหนึ่งที่เราไปหุ้นส่วนกับไฟฟ้าชีมวลด้วยก็คือมัสยิดบ้านพลีใต้ครับจะตั้งไปหุ้นส่วนกับไฟฟ้าชีมวลด้วยณวันนี้นะครับแล้วก็ได้กำไรมาก็แบ่งปันให้กับสมาชิก นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จัดตั้งกองทุนกองทุนไบตุลมานนะครับกองทุนไบตุลมานและก็กองทุนซะกัตคู่กันนะครับกองทุนซะกัตรายได้ของกองทุนซะกัตก็คือจากพี่น้องชาวบ้านที่ครบนิซอบ นะครับครบรอบปีจะต้องจ่ายซะกัต ทุกทุกคนก็ที่ครบนิซอบเขาก็มาจ่ายซะกัตไม่ใช่ว่าซะกัตร้านค้าก็ดีซะกัตส่วนของบุคคลก็ดีนะครับมีรายได้จากการทำมาหากินเรื่องของเกษตรเรื่องของการกรีดยางอะไรต่ออะไรเนี่ย การจัดตั้งสมาคมของอิหม่ามนะครับผมจะขับเคลื่อนจากมัสยิด ไปจัดตั้งสมาคมอิหม่ามคอติบบิลานที่อำเภอนาทวีแต่แต่จริงๆแล้วคืออนุญาตบ้านพีใต้มัสยิดบ้านพีใต้แต่งานที่ทำไปทำที่ ที่สมาคมเพราะที่สมาคมเราจะ บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของมัสยิดทั้งยี่สิบเจ็ดมัสยิด นะครับยี่สิบเจ็ดมัสยิด ทุกมัสยิดจะต้องบริหารจัดการเหมือนกันหมด นะครับตอนนี้เราขยายงานทั้งหมดเลย งาน กลุ่มออมทรัพย์ก็มีที่สมาคมให้อิหม่ามคนที่เป็นลานไม่มีเงินมายืมได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อคน นะครับ แล้วก็สมาคมก็จัดการเกี่ยวเรื่องของกุรบานอีก กุรบานเนี่ยจะให้ทุกมัสยิดเลยมัสยิดละหนึ่งตัว ทางสมาคมจะจัดการให้ นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของกิจการฮัจญ์นะครับกิจการฮัจญ์สมาชิกทั้งหมดในในอำเภอนาวีณวันนี้ ประมาณเกือบเจ็ดร้อยกว่าคน นั่นคือสมาชิกของทั้งอำเภอนาทวีคณะกรรมการสมาคมมาจากอิหม่ามคอติบบิลัน นะครับและเป็นคณะกรรมการสมาคม ทุกทุก ทุกทุกฝ่ายเราก็ จัดการ ถูกต้องตามหลักการของอิสลาม การบริหารจัดการของสมาคมคือการอบรมเด็กวัยก่อนแต่งงาน แล้วก็เรื่องของการนิกะห์ นิกะห์ก็ที่สมาคม นิกะห์เรื่องของนิกะห์นายกอดีนายตาเกมก็คือนิกะห์ที่สมาคมด้วย แล้วก็เรื่องของวันวันวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ย เราจะมาเน้นในเรื่องของครอบครัวและมรดก เรื่องของทะเลาะวิวาทเกี่ยวกับเรื่องของไกล่เกลี่ยกรณีข้อพิพาทในชุมชน คือมัสยิดบ้านพีใต้เนี่ย เราได้แบ่งโซนเป็นหกโซน โซนที่หนึ่งเรามีครูสอนศาสนาอยู่แล้วหนึ่งคนโซนสองโซนสามเลยทั้งหกโซนเราก็มีครูสอนทุกๆคืนทุกๆโซนนะครับ จัดการเรื่องของฟัดดูอีนนะครับครูสัมพันธ์วันเสาร์อาทิตย์เราก็จัด มีพร้อมนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนเราจัดเรื่องกิรอตี้การเรียนการสอนอัลกุรอาน แล้วก็วันศุกร์ค่ำเสาร์เนี่ย เราจะสอนมุอัลลัฟด้วย บังคับทุกคนมุอัลลัฟที่เป็นมุอัลลัฟทุกคนจะต้องมาเรียนรู้ นะครับพร้อมกับสอนการเรียนรู้ฟัดดูอินและฟัดดูกีฟายะให้เขาด้วยสามารถจะอามาและปฏิบัติได้ถูกต้องตามหลักการของอิสลาม อยากจะให้บรรดาพี่น้องมุสลิมมุสลิมทั่วประเทศไทยของเรานะครับทุกๆมัสยิด นะครับอยากอยากจะเชิญชวน ให้มาศึกษาเรียนรู้ได้ครับที่มัสยิดบ้านพีใต้และก็ที่สมาคมอิหมัมคอติบบิลันอำเภอนาทวี